อาทิตย์เนี่ยโอ้โหจัดยาวเต็มบบ เซอร์เกตจอมแก่น ไป 14K มาที่นี่มาโอ้โห เหนื่อยใช่ไหมเลยแบบล้าแล้วนะจริงๆเล่นทำไมไอ้เคียกับกูจะโหดเราจะเป็นคนโหดไงครับคุณแวน เล่นแม่งเล่นทุกวันเลย
มันตอบไปแล้วพี่มันยังไม่ตอบเลย
โอเคครับ
เหมือนแชทเหรอวะ
ใช่แม่งขับกรุ๊ปใหญ่แม่งมาชนหน้าสุสานนะกูจะรุนเลย
เอลิไอ้บอสมึงอย่าลืมแชร์ระเบิดมาหาอะไรนะ
ใช่
เป็นสวยแล้วกูคิดแผนไว้แล้วด้วย
พี่ไฟตรงสนามบินค่ายทหารนะ
ไปเดี๋ยวไปรวมกันเนี่ยสะพานเหล็กหน้าสะพานเหล็กอะไป
เคลื่อนไปเลยใช่ไหมหน้าสะพานเหล็ก
ไปดีครับ มา
มาเลยมาเลย ลงสะพาน สะพานเหล็ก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 
นะสะพานเหล็กนะ
อันนี้คือถึง30ก่อนจบเหรอหรืออะไรใช่ปะถ้าถึงก่อนเวลาเหรอหรือไม่จำกัด
ถ้าถึงก่อนก็จบเลยพี่แต่ว่ามันตัดแค่ตี 2อ่ะ
โอเค
นานเนาะ
ปกติเขาอุ้มง่ายไหมที่นี่แบบที่เล่นกันเห็นสกอร์มันไหลประมาณไหน
ผมเห็นตอนคิงเล่นแบบ แป๊บๆก็จบแล้วพี่
สะพานเหล็กเขาอยู่นะเขาอยู่หน้าสะพานเหล็ก
ได้ไม่เป็นไรเรามารวมกันฝั่ง มันจะมีสามแยกซ้ายมือก่อนถึงอะมารวมกันตรงนี้ ไม่ปั๊มอะไรทั้งนั้นนะครับ แม้ว่ายังไม่เคยลืม น้องเราจะไม่แพ้นะพวกมึงตื่นเลยใช่ไหมกูถามจากใจเลยฮัลโหล
ตื่นแล้วพี่ตื่นแล้วตื่นครับตื่นครับ
จอดตรงนั้นน่ะมาตรงนี้
ตื่นเลยนะเว้ยน้อง
ไม่เขาเข้ามาอีก
เขารถเทาๆเว้ยเรารถดำรถแดงเนี่ยมา
เอาไงขับเข้ามาดิ
เขาจอดอะไรตรงนั้น
เพื่อน
หน่อย
มาหมดยัง
เป็นไงวะ
ข้างหลังมา
เฮ้ยขับมาดิเฮ้ย ไม่นี่เห็นไหมนี่
มึงไม่ใช่ขับไปกับเขานะหลงมึงดูรถเพื่อนหน่อยนะเว้ยน้อง
เฮ้ยตื่นยังครับ
ตอนนี้ผมกลายเป็นโซโล่แล้วพี่
ไปแล้ว
ขาดใครปะ โอเคไอ้บอสไอ้ลิสกูอาจจะเป็นตัวกลางถ้าลงกูจะ
เอาเลยเอาเลย
เออกูเต็มบบเลยนะกูปล่อยมึง
เล่นเลย
รอชักถึงสะพานเหล็กยัง
เนี่ยแหละ
ถึงนานแล้ว
อ่ะมึงส่งโลมาดิกูหลงทางไปนึง
ฮะมึงหลงทางอะไรนะ
กูหลงทางกูเข้ามาป่าไหนแล้วไม่รู้เนี่ย
เฮ้ย
ไหวไหมนี่ไหวไหมนี่
จากสะพานเหล็กไหมเนี่ย
สะพานเหล็กทางเข้า
ไม่
ส่งแล้ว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 
โอ้พระเจ้า
เป็นเรื่องแล้วอย่างงี้เป็นเรื่องแล้ว
จะอุ้มยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยแค่ตรงนี้ยังหลงเลย
2 นาทีเฮ้ยเลย
อุ้มกันโอ้โห
กำลังไป ไปด้วยความเร็วสองมัก ไอ้เหี้ยจับคนรู้แมปอยู่กับคนรู้แมปไอ้เหี้ยรู้เรื่องเดี๋ยวครับอย่างงี้นี่
ไอ้สัตว์มึง
ไอ้เหี้ย
อยู่ยังไงเนี่ย
ไม่เคยเล่นค่ายทหารมาน้อง
ค่ายทหารไม่ก็ปล่อย
กูเลยมาเลยดีกว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกู
ใครทหารมึงบอกไม่รู้แมปโอ้มึงไป
อ่านนี่จุดใหญ่นะ
ผมเพิ่งเลยมาเลยดีกว่าเข้ามาแล้วด้วยไอ้เหี้ยแต่กูหาเพื่อนไม่เจอดีกว่าโอ้
ไม่เอางี้ดีกว่ามึงเคยเล่น FiveM ไหมน้อง
ไอ้เหี้ยที่กูเล่นอยู่มันไม่ใช่ FiveM หรอพี่เอ้ย
ไอ้ชื่อเหินอยู่นี่ใช่มึงไหม
วันนี้กูได้เห็นอะไร
อยู่ไหนนี่
เอ้ยเองนะเอง
พี่ไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่อุ้มนะอย่าให้เหี้ยนี่ห่อเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงไม่เดี๋ยวมึงเสาสี่เลย ใครวะไม่ไอเสียง
ไอ้หวังไปเสาสี่เลย
เดี๋ยวมึงเสาสี่เลย
เนี่ย
ไอ้หวังไปเสาสี่ไป
เดี๋ยวมึง
ไอ้หวังไปเสาสี่เลยเหี้ย
มึงไม่ต้องอุ้มหรอกตรงนี้
ตรงนี้ถ้าอุ้มเดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลงเดี๋ยวเองไปอุ้มแล้วหลง
หนักแล้ว
ไอ้โหยเป็นเรื่อง
โอ้ยเหี้ยกูเลยมาเลยดีกว่าเย็ดเข้
เออมึงรีบๆมาเถอะน้อง
เปิดมาก็หาอะไรเฮียไอ้ขวย
ไอ้เขาเรียกว่าอันนี้ไงสร้างสีสันให้เพื่อนไง
สีสันก็เฮียแล้วแบบเนี้ย
กำลังถึงแล้วพี่ใจเย็น
คิดเพื่อนอยู่เพื่อนน่าจะ
เขาเล่นไฟใหญ่อะถ้าเกิดเขาเล่นไฟใหญ่หรือรวมกรุ๊ปใหญ่อะโอ้เรียกไอ้เนี่ยมึงเนี่ยไป
ไอ้หวานหนึ่งได้ใช่ไหม
เออ
อ๋อโอเคนึกว่าหลงไปอยู่สวนสัตว์
อ้าวไอ้เฮียนี่ได้
มายัง
ถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ยหรอ
ได้ กูขับนีออนนะนีออนมันถึก
เอาเลยไหมเนี่ย
เสร็จยังอ่ะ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  เสร็จยัง อ่ะกูพี่ถ้าพี่สั่งลงเหลืออะไรบางทีพี่รถสีแดงนะ ไอ้นี่กูรู้วิธีเล่นเดี๋ยวกูจะปักเยอะๆแล้วก็นั่นแหละแบบที่กูพูดกับมึงไว้ตอนแรก ที่เนี่ยเล่นได้เชื่อกูมาขับตามมา
ได้พี่ ดีนะอย่าชนกันนะ
ขับเข้ามาออกซ้าย ขึ้นมาเลยนะขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย แม่งอยู่ไหนวะ เขาไปไหนอะ มันไม่ได้อยู่ร้านโล่งหรอวะ
พี่ แม่ปะเนี่ย
หาดิหาดิ
ในโกดังในอะไรบ้างลอง ขับดู
ปล่อยแม่งสู้แม่วะ
ฟังขับไปแล้ว
โกดัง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 
ไปแล้วระเบิด
ระเบิดนะระวังระเบิดนะระวังระเบิด
ระวังระเบิดนะ
คือเรานัดไฟกับเขานี่ต้องรอเขาออกมาเองว่าหรือไงเนี่ยขนาดไหนเนี่ย
นั่นเดี๋ยวผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
โกดัง
ยิงตกแล้วก็กระทืบเลยป่ะ
เอาเลยป่ะไม่เอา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 มึงคุยกับเขาแบบนั้นนี่มึงจะไปเล่นอย่างนั้นได้ไงอ่ะมึงคุยกับเขายังไงอ่ะมึงก็คุยดิเจพีเอ้ยมาลาโล่งนี้มาลาโล่งดิ
จะคุยไม่ลงตัว
มาลาโล่งมาลาโล่งมาลาโล่ง
ร้านหลักที่เขาเล่นกันอ่ะ มาโซนแถวรถพี่ไว้อะสีแดงอะเทสแลกอะ เจพีบอกเลยนะนัดแค่ไฟแรกนะที่เหลือตามเกมเลยนะไม่เอาแบบนัดไม่อะไรเล่นตามเล่นแม่งเลย งง แล้วแต่คุยดูแล้วแต่มึง กูก็ไม่รู้เองพี่ก็ไม่รู้เอง
เอ้ยเราเป็นผู้ตามเนี่ยตาตั้มเราตามพอแล้ว ของเกมเดี๋ยวเขาให้สั่ง
ลานโล่งพี่ลานโล่งลานโล่ง
นะบัมก่อนนะแล้วมึงฟังเสียงตั้มซอยแบงนะว่าเขาสั่งลงตรงไหนอะมึงแค่ฟังแค่นั้น หน้าที่แค่ลงแล้วคนที่ไม่ได้ คนที่เซตหน้าที่ไว้ก็ไม่ต้องลงไอ้นี่ครับ นะ ที่ไม่ได้มีหน้าที่อะไรมึงลงตามตั้มซอยแบดละตั้มซอยแบดละ
ดิแต่ว่ามันจะเล่นวงนอกเยอะแน่เลย
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
มาออกมา
แล้วออกมาแล้ว
ถ้าเกิดมาแล้วลงปุ๊บมึงชนเลย ชนเลยชนเลยชนเลย
ชนกันเองแม่ง
ชนเลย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  ชนเลยชนเลย
สีดำมากันด้วยไอ้เหี้ย
เอาคันที่บางที่สุดอะ
โอ้บ้านงาน มีใครมี MP นอกจากที่ไม่ใช่พี่ปะ
ตีจริงแล้วบอกว่า
มีพี่มี
สีดำแล้ว
ใครมีพูดชื่อดิ
อิมแบ็คพี่เจพีเขาพี่แพท
ได้ เอ้มึงฟังกูนะมึงฟังกูนะคนที่มีพีทั้งหลายเดี๋ยวสมมติถ้าเกิดพี่ปักวงแรกใช่ปะมึงปักแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นวงกลมในวงกลมอ่ะ get feel ปะ คือมึงปักให้แม่งไม่ต้องมีรถอ่ะเอาง่ายมึงปักให้แม่งแบบยืนพื้นให้หมดอ่ะ ไอ้มึงฟังกูมารวมกันตรงเทสแลกแดงมาโซนตรงพี่หน่อยมาโซนตรงพี่หน่อย
เทสแลกแดง
มา
อย่าปัก
หน้า stand หน้า stand
โซนหน่อยปักโซนหน่อย
เออปักโซนให้มันไม่ทับกัน
พี่ตั้มโดนบัมนั่นโดนบัมเนาะ
มา ใครกดอะไรมาเนี่ย
ไอ้นี่ไปคนแรกเลยเหรอ
มาเอ้ยเทสลาแดงมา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  มารวมเทสลาแดงมารวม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 เทสลาแดงมาลงมารวมเลย
ลงมาลงมาลงนะ
มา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 เลย
ป่า EMP มันป่า EMP แล้ว
มามากรุ๊ปตรงพี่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 เร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมาตามขึ้นมาเลยตามกูมาตามกูมาตามกูมา เล่น
ขึ้นไปเพื่อนขึ้นไปเพื่อนขึ้นไปเพื่อนขึ้นไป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 
ขึ้นไปขึ้นไปเล่นขึ้นไปเล่น
กูยิงให้วงนอกเนี่ยกูยิงให้กูยิงให้ ทำคนนึงดิ
มันตายตรงนี้พี่ดึงส้มหน่อยดึงส้ม
กูโดนยิงกูโดนยิง
โดนระเบิดนะ
ไปดึงเพื่อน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 
ลงมาซ้ำคน
โอ้ยไอ้เหี้ย
ทำศพด้วยทำ
ศพหนึ่งศพหนึ่ง
เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว เป็นเรื่องแล้ว เป็นเรื่องแล้วกูตาย กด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  มันเป็นนะนี่ไอ้เหี้ย ฆ่าได้ดึงศพไอ้เหี้ย EMP มันปักไม่มากพอเมื่อกี้ สวย ชุบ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  พี่เพื่อนคนหนึ่ง
ตรงนีออนอ่ะตรงนีออน
หาเพื่อนรีบ
ชุบนะ
เฮ้ย JP เอาไอ้แบ็คขึ้นมากูดิ
มาช่วยหน่อยได้ปะ
ขึ้นแล้วพี่ผมขึ้นแล้ว
ใครขับพี่ขอเป็นคนขับได้ปะ
มีสองศพนะ
ได้พี่ตั้มขับเลยงั้นนะผมเปลี่ยนที่ละ
สามศพสามศพ
แต่ผมหน้าที่ชนปืนนะพี่
แบ็คไอ้แบ็คไอ้ JP
เอาละ
ที่รถมันติดอ่ะ
ติดอะไรอ่ะ ติด
เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
หลังบ้านเราอยู่ฝั่งไหน หลังบ้านเราอยู่ฝั่งไหน
บ้านเราบ้านเรา
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยเดเมจช่วยเพื่อนหน่อย
เดี๋ยวอีกสับนะสับที่นั่งนะไป กูจะปัก EP เอ้ยขับออกไปขับออกไปพี่จะปัก EP ขับออกไปเออ หลังบ้านฝั่งขวาปะ
พี่
ปักไม่เยอะๆเลยอ่ะ หายหมด
เดี๋ยวกันให้ชุบไปชุบไปเดี๋ยวกันให้ชุบไปชุบไป
ไหวอยู่นะ ในวงไฟหายหมดแล้วปะ เพื่อนเรามันโดนออกเยอะ โอ้ยไอ้เหี้ยดูระยะปืนว่ะ
สวยสวยออกมาออกมาดึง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 มาดึง
ใครอ่ะแกงแล้ววะ
ได้ศพสามศพนะตอนนี้ได้ศพสามศพนะ
แซมแซมหรอ
เพื่อนหน่อยพี่ดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อย
ได้อีกศพหนึ่งได้อีกศพหนึ่ง หลังบ้านเรามีสามศพนะหลังบ้านเรามีสามศพนะ
มานะ
หลังบ้านเรามีสามศพนะ
หลังบ้านเราสองตัว
วอ20วอ20ใจเย็นๆวอ
เฮ้ยเป็นไม้ตามปืนดิ
รับหน่อยรับหน่อย
ค่าได้บอกกูนะ
ไปซ้ำหน่อย
ปิดให้ได้นะหลังบ้านนะปิดให้ได้นะ
ปิดปืนนี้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  สวย
ปิดดิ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 
ทำไม
ดึงศพมาดิ
ลูกไวพี่ลูกไวลูกไวลูกไวปืนลูกไว
ดีน้อง
ฆ่าดึงศพฆ่าเฮ้ยระวังระวังปิดก่อนนะบ้านมึงเห็นบ้านในวงเนี่ยในวงเนี่ยฆ่าดิฆ่าน้องฆ่าหน่อยฆ่าหน่อย
เอาพี่ยิงขวาหน่อย
ซ้ำที่พื้นเลย
พี่เขาชุบหลัง
ปืนมันชุบมันชุบ
ดึงศพเพื่อน
เขาชุบหลังบ้าน
ชุบมันชุบมันชุบ
ดูเพื่อนด้วยสิดูเพื่อนด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยรีเฟก
หายเยอะนะดูด้วย ช่วยให้หนูหน่อย
อย่าให้ชุบได้ป่ะหลังบ้านอ่ะ ปิดหลังบ้านให้ได้ดิ ปิดหลังบ้านให้ได้ปิดหลังบ้านให้ได้
เอ้ยพี่ตั้มมาฝั่งค่ายทหารหน่อยพี่ตั้มพี่ตั้ม
ฝั่งไหนเบอร์
พี่ตั้ม
ซ้ายหรือขวาอุโมงค์หรือตรงไหน
สะพานมาสะพานเหล็กไม่งั้นหลุดเยอะมาสะพาน
เหี้ย
เหล็กพี่ตั้ม
โอเครู้แล้วกำลังวิ่ง
เหล็กขับรถมา
ไม่มีรถไอ้เหี้ยวงเต็มไปหมดเลย
เออเร็วเออต้องมาไม่งั้นหลุดเยอะ
หน้าสะพานเหล็กกูมาทางสะพานเหล็กแล้วตรงไหนพูดดิ
นี่ไงสะพานเหล็กเลยขับมาเจอเลย
อยู่ข้างหน้านะ
เหี้ยอะไรวะ
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ไกลนู่นเลยนะไกลอะนะไกลจัดเลยนะ
สะพานเหล็กทางเข้าสะพานเหล็ก
เร็ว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 
ไม่มีรถกูต้องหารถก่อนมีใครมีรถป่ะมีรถป่ะมารับหน่อยฝั่งสแตนไอ้นีออนมารับพี่นีออนมารับพี่เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะหลังนี่ ไป
พี่ตั้มต้องมาพี่ตั้ม
กำลังไป ขับไป
ขับให้ใครขับ
เดี๋ยวพี่ขับเองเดี๋ยวพี่ขับเออ
กลับไปแล้วกับเพื่อนพี่
พอดำมันนะพอดำ
ใครไม่ทำอะไรถือศพ
ตาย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 
พักไปนะ
น้อง EMP เยอะนะเขาเล่นน้อง EMP เยอะ
เฮ้ยไฟนี้หมดแล้วมึงออกไปช่วยดิเอารถ
เฮ้ยมันมาอยู่ตรง
ยิงตรงกลางคนนึงไปยิงตรงกลางคนนึง
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยเดี๋ยว
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ผมลงนะพี่ตั้ม
เอ้ยซ้ำเลยคนนั้นน่ะคนใส่หมวกซานต้าคนใส่หมวกซานต้าไปซ้ำเลยคนเดียวพอคนเดียวพอ
เฮ้ยยิงไม่ออกอ่ะไอ้เหี้ย
โอเคโอเค
มาหลังบ้านเรา
ดึงปืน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 
เดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้
ดึง
หน้าจีกูเนี่ยมาช่วยเพื่อนหน่อยใครว่างอ่ะ
ตรงนั้นน่ะมันรอดเต็มเลยเว้ยเวียนเอ้ยน้อง
นะ
รอดเยอะพี่มันรอดเยอะ
ตัวนึงในไฟตัวนึงเห็นปะ
ดึงศพเพื่อนมาดึงศพเพื่อนหน่อยคนนึงนี่มาดึงศพเพื่อน
ใครไม่ทำอะไรถือศพ
ปืนมายิงดิ
ถือศพไว้ถือศพไว้ฆ่าได้แล้วถือศพไว้
ในไฟตัวนึงในไฟตัวนึงในไฟตัวนึงยิงหน่อย
EP พี่ตั้ม EP
มันมาทำได้ป่ะมันมาทำได้ป่ะตามนี้ตามนี้ทำคนนี้ดิทำคนนี้ดิ
ไม่มีปืนครับผมไม่มีปืนนะถือศพปืนอยู่ด้วย
ศพมันเรามีกี่คนนะศพมันเรามีกี่คน
ตรงนี้
ศพมันเรามีกี่คน
ได้ปืนนะได้ปืนนะ
เฮ้ยตรงกู
MP น่ะ
หนึ่งเนี่ยน้อง
พี่โพปืนหลังพี่
เฮ้ยปืนมึงเบรกปืนนี่มึงเบรก ตามเอง
ได้ปืนตัวหนึ่งอ่ะได้ปืนตัวหนึ่งได้ปืน
ชิปปืนดิชิปปืนชิปปืน
กูได้สมมันแล้วกูได้สมมัน
เองไม่ใครมือเปล่าเองถือศพเองถือศพ
ถือศพเพื่อนถือศพถือศพถือศพ
แล้วก็ไปอยู่
ไปล้มไปล้มไปล้ม
สวยสวยสวยบอสสวย
ตาเอ็มอยู่ไหนตาเอ็มอยู่ไหนอะ
ปืนมันในนั่นนะพอล้อแดงนะปืนมันพอล้อแดงนะ
รอซ่อมรถรอซ่อมรถ
แต่งเราอยู่ไหนวะ
วงหมดยังวงหมดแล้วซ่อม
ไอ้นี่พามาที่นี่ต่อ
มันชูเพื่อนอยู่นะตรงสะพานเหล็กอ่ะมันชูเพื่อนอยู่คนนึง
ดึงได้ป่ะดึง
ซ่อมรถดิ
วงหมดแล้วซ่อมรถซ่อมรถ
ไม่มีห่อหรือเปล่า
ไอ้หวังเกินมา
ไอ้ด้านหลังมากำลังมาสองตัวนะไอ้บอสได้พอ
ขโมยรถ
อันนี้ฝั่งมันหรือฝั่งเราเนี่ย
ฝั่งเขาไหมอ่ะเขายิงหนูสองรอบแล้วอ่ะตรงเมื่อกี้ที่มา
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มปืน
มาซ้ำไปซ้ำคนหนึ่งไปซ้ำคนหนึ่ง
หลังหลังหลัง
ซ้ำปืนซ้ำปืน
มึงยิงอะไรดิ
เฮ้ยมึงเห็นตีเพื่อนปะ
เห็นเนี่ยกำลังขับไปชุบ
มาซ้ำดิมาซ้ำดิ
กูไปช่วยตรง
ซ้ำเลยซ้ำเลยหัวดำซ้ำเลยมึงซ้ำเลยมึงซ้ำเลย
ตอนนี้เรามีศพถือที่มือ8 คนนะ8 ศพ
ซ้ำนี่หวังไปซ้ำไปซ้ำไปซ้ำหวังไปซ้ำซ้ำซ้ำ
ปืนมันอยู่ฝั่งเท้าปืนอยู่ฝั่ง
ยิงมึงยิงมึงยิงมึงยิง
ไอ้เจพีมันระวังอยู่ใกล้
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ปืนไปพารถแล้ว
ไอ้ฝั่งนั้นนะเห็นป่ะเพื่อนเราโดนป่ะ
พี่โดนผมกำลังชุบอยู่
ล้ม
โอ้ยเหี้ยระยะปืนไม่โง่ไอ้เหี้ย
มาอยู่หลังขยะ
แบ็คสับไปได้ดิ
หาศพเพื่อนวงนอกอะตอนนั้นได้มาสองคนละ
ไหนจะว่าสอง
ไอ้ตรงถังขยะมึงเคลียร์ให้เสร็จดิ ดึงศพ
ไหวอยู่ไงกูไหวกูยังดิ้นอยู่
ชุบเลยเจพี
ชุบมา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 
รับกูได้นะจัด
บอสอยู่ไหนอะไอ้มึงใครมึงขึ้นรถได้รีบขึ้นดิ
ไม่ใครมือว่างปะ
ไอ้เหี้ยตั้มดีว่าเสียงเหี้ยตั้มดีว่า
รออะไรอ่ะ
มันซ่อมได้แล้วดิไอ้เหี้ย EMP มันไม่มีตั้งนานแล้วเนี่ย
ตามฝั่งกูไหมตามน้อง
ซ้ำไป
ไล่ดูเพื่อนหน่อยดิพี่
มือว่างมือว่างเดี๋ยวเอาเพิ่มไป
ไอ้ตรง
เพื่อนนะพี่เห็น
ไปตรงไฟเราอะ
คันไหนคันไหน
เทสเลตแดง
กูหาดอยรถอยู่ไหนตอนนี้
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ใช่พี่โอเค
ไอ้สัตว์
ตรงนั้นมันมีอะไรเนี่ยเห็นนานแล้วเนี่ย
เคลียร์หมดยังเนี่ย
มือว่างปะมาขับมาตรงกลางแมปเนี่ยเดี๋ยวพี่กดจีให้
ได้กำลังไปเอากำลังไปเอากำลังไปเอา
เดี๋ยวกูเอารถไปก่อน
เนี่ยจีพี่กดอัลติเนตหนึ่งแล้วขับมา
ได้
นะรถมาหลุดรถสี่มาหลุดรถสี่มาหลุด
รถพี่เอามาจากไฟน้องรถสี่ไอ้นั่นอะ
มาผมเอาไปทิ้งเองผมเอาไปทิ้งเอง
เราได้รถ
ไม่ต้องทิ้งแล้วไม่ต้องทิ้งแล้วมานับ
ใช้เลยใช้รถมันเลยใช้รถมันเลยก็ได้
แซมแรงแรงแรงมา
มา
ศพเลยดิขอศพเลยดิกูไม่ได้ศพเลยขอศพเลย
เดี๋ยวเพื่อนไม่รู้นะ
ศพปั๊บกูขอศพหน่อย
ผมได้พอสมา
ไม่อันนี้มีไก่อยู่ไหนมีไก่อยู่ไหน
นี่พี่อยู่บนรถกับเพื่อนอีกคนอ่ะ
โอเคนั่งไปเลยนั่งไปเลยเดี๋ยวผมโซโล่ละ
น้องน้องเงียบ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 แล้วก็รอห่อน้อง
ห่อเลยรอห่อ
ไม่มีศพว่างไหมขอ
ยังไม่ห่อนะยังไม่ห่อนะรอ
ห่อนะ
รวมกันก่อน
เฮ้ยพอแล้วมึงไปรวมหน้าโกดังค่ายเนี่ยมา
ไม่ได้ทำอะไรมึงไปเสาสี่ใครไม่มีศพไปเสาสี่เลยตอนเนี้ย
ไอ้ขับออกมาเลยตอนเนี้ยแยกออกมาเลยได้ปะคือตอนเนี้ยอยู่ไหนกันส่วนใหญ่ออกจากค่ายก่อนดิ
อยู่ค่ายทหารหมดเลยครับ
ออกค่ายมาให้หมดนะออกค่ายมาให้หมดออกค่ายเลยออกนาว
ออกมาให้หมดนะค่ายออกมาให้หมดนะ
เดี๋ยวโดนดักโดนอะไรอีกออกไปเลยตรงนี้มันมีพีระวัง
ไม่มึงไปเลยใครไม่ได้ถือศพมึงไปเสาสี่นะไม่มีศพอะอยู่ในมือ
ใครศพหลุดอ่ะ
คันข้างหน้าเนี่ย
หลุดศพหลุด
ศพหลุดกลับไปเอาแค่นั้นเอง
กูรีบถ่าย
สามแยกสามแยกสามแยก
อันนี้มึงทำอะไรเนี่ย ใครอุ้มสด ใครอุ้มสด
เอาไอ้เหี้ยมาช่วยกูหน่อยมาช่วยกูหน่อย
มึงแบ่งอันนี้หน่อยนะ อย่านะ
คนมารับคนหนึ่งได้ปะ
เอาหายไปคนหนึ่งป่ะเนี่ยวะเออครบละไม่เป็นไร
ใครมารับได้ปะคนหนึ่ง
เฮ้ยมึง
ข้างหน้ามึงขับมา
มึงนั่งสองกันเต็มเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยมึง
ไอ้นี่ไม่ค่อยชอบรถอันนี้ไม่ชอบ
มึงอะไรกันมึงกันว่า
มารับที่เบิกรถหน่อย
ใครมีรถป่ะมึงแยกรถให้ได้ป่ะหรือมึงไม่มีเลยอธิบายบอกกูหน่อยดิ โอ้ยมึงรถสองกันเพียบเลยอะ มีไหมแยกได้ไหมเดี๋ยวกูเบิกเดี๋ยวพี่เบิกรถให้แบบ มันมีรถอะไรวะเอาผาดอะหรืออะไรมันขับได้อยู่อะ แยกรถให้เออพอกูไหว้เลย อย่าเอาไปเกมสองเกม
บอกไปทิ้งว่าตะ